แอมมีเคล็ดลับในการดูแลรูปร่างตัวเองมาฝากกันค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแอมทานเก่ง กินจุกกินจิกนะคะ แต่ก็ไม่อ้วน วันนี้ค่ะจะมาเผยเคล็ดลับให้ฟังนะคะ ว่าแอมแอบมีตัวช่วยดีๆนะคะ ในการดูแลรูปร่างตัวเองค่ะ นั่นคือตัวนี้เลยนะคะอยู่ในมือค่ะ มีชื่อว่า The Secret Plus นะคะ อยู่ในเครือของ Verena นั่นเองค่ะ โดยมีพี่วุ้นเส้นนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งแค่พรีเซนเตอร์นะคะก็ทำให้แอมมีความน่าเชื่อถือแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะสิ่งที่แอมชื่นชอบในตัวของ The Secret Plus นะคะนั่นคือส่วนผสมของเขานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมที่มีการสกัดนะคะมาจากธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสารสกัดจากผลส้มแขกนะคะ หรือว่าจะเป็น Hydrolyzed Fish Collagen ค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหลากหลายอย่างเลยค่ะ มีผักและผลไม้รวมด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะที่แอมว่า เป็นสิ่งสำคัญเนาะในการที่เราจะทานอะไรสักอย่างนะคะ เราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย แล้วก็ความได้มาตรฐานนั่นเองค่ะ ซึ่ง The Secret Plus ของเรานะคะ ก็มีครบทุกอย่างตรงนี้เลยค่ะ ยังไงใครสนใจก็สามารถไปดูตามข้างกล่องได้นะคะ หลายคนอาจจะอยากจะรู้แล้วว่าแล้ววิธีการทานนะคะ ควรจะทานยังไง ทานตอนไหนจะยุ่งยากหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าไม่ยุ่งยากค่ะ The Secret Plus ของเรานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 30 แคปซูลนะคะ วิธีการทานค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ทานนะคะ 1 ถึง 2 เม็ดก่อนอาหารกลางวันเท่านั้นเองค่ะ แค่นี้นะคะก็จะทำให้เราค่ะ มีหุ่นที่ผอมเพรียวนะคะ โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกผิดในการทานอาหารอีกเลยนะคะ ยังไงแอมขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่าง The Secret Plus ค่ะ